สวัสดีเช้าวันศุกร์ สวัสดีเช้าวันศุกร์เนาะมื้อนี้ วันศุกร์วันที่หนึ่ง เดือนแปดหกแปด ออกกำลังกายสวนรมณีนาถ ออกกำลังกายยามเช้า หนึ่งไกลไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เจ็บเข่า เจ็บเข่า ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม เข่า เจ็บหัวเข่า
ตอนแรกอะ
สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสองโอ้ย เมื่อย กินน้ำก่อนจักคำ โอ้ย เมื่อยหลาย โอ้ย สอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้าสวัสดียามเช้าครับ Hello good morning ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า Hello good morning I'm from Thailand I can speak English little bit หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ Hello good morning I'm from Thailand เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดโอ้ยข้อยก็อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเนาะ โอ้ย หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าหนึ่งโอ้ย เจ็บเข่า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อยโอ้ย โอ้ย เหนื่อย ร้อยหนึ่งล่ะ พอ สวัสดียามเช้าครับ Hello Good morning โอ้ย ข้อยก็อ่านบ่ออกเนาะ สวัสดียามเช้าครับทุกๆคน อิหยัง I can speak English little bit little bit สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้า เจ็ด สิบแปด สิบเก้า หนึ่ง สอง โอ้ย เฮียสวัสดีครับ
ก็สบาย
ครับ
ลมมีไหม
ไม่มีเลยครับลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ เมื่อย เมื่อยหลายพี่น้อง ตอนนี้ตีห้าสามสิบสี่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย โอ้ยเมื่อย เมื่อยหลายพี่น้อง โอ้ยผมก็สิขอจบคลิปแค่นี้แหล้วเนาะครับ ขออนุญาตจบคลิป live สดวันที่หนึ่งเดือนแปดหกแปดเนาะ โอ้ยเมื่อยหลาย พอแล้วมื้อนี้พอแล้ว สวัสดีครับ